สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีกันรอบที่สามร้อยแปดสิบเก้าครับ ยังอยู่กับ บอเทนะครับ เอส เค สองร้อย Super ครับทำการล้วงก้นหลุมขึ้นมานะครับ หลังจากที่ให้รถดัม เทลงไปครับ เรียกว่าเป็นหลุมเทดินก็แล้วกันมันจะโฟกัสง่ายครับถ้าทำเป็นหลุมอย่างนี้นะ ดินมันก็จะไม่กระจายตัวครับ มันก็จะอยู่ในพื้นที่ ที่เรา ทำไว้ครับ บรรยากาศช่วงเย็นครับอาจจะมืดหน่อยนะ รอรับดินครับมาแล้ว เอ็ม หก ครับ ฟูโซหัวปลาดุก <laughs> เอาคือดีเลย หัวปลาดุก ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็จะคล้ายหัวปลาดุกทั้งนั้นนะผมว่านะ ไม่ว่าจะเป็นฟูโซไฟเตอร์เนี่ยก็เหมือนนะหัวปลาดุกหัวปอมๆครับ หัวปอมๆไฟตาโตๆครับกระจังหน้านี่ใหญ่ๆ ทรงรูปไข่ เอา มาดูเจ้าท่อโหดครับ โอ้ดินแห้งดีเนาะ เลิกงานแล้วครับเลิกงานยามดีเลยครับนี่ คนขับก็ตอกเบียร์กันครับ <laughs> เอา เลิกงาน ห้าโมงแต่ว่ากลับถึงบ้านทุ่มหนึ่ง บางทีก็สองทุ่ม เอา มึงพูดอย่างนี้แหละเขาเลยไม่แคร์ให้มึงสิวาดิเนาะ โอ้ดินไม่เหนียวครับไม่ยกล้อเลย พอเราไม่ถ่ายเรายกนะแต่พอเราถ่ายไม่ยกครับเป็นอย่างนั้น มาดูดำครับ ว่าชันขนาดไหน โอ้ นี่ เออ เออ <laughs> เอา คุณปู่ไปเอาอีกก็นะ โอ้คุณปู่ไม่ยอมครับเราสิมาแคร์หลังเหียงสุดนี่ อ่ะ คุณปู่ว่าคุณน่าจะได้อีกสักเที่ยวสองเที่ยวอยู่คุณปู่อ่ะ ครับ พอแล้วครับคนละเที่ยวครับ อ่ะ เทตรงนั้นเลยครับง่ายๆครับ โอ้นี่ไม่ใช่โฆษณานะครับนี่เป็นเหตุการณ์จริงเรื่องจริงไม่มีตัวแสดง นะครับ โอ้คันนู้นยกล้อครับ อ่ามาดู ไม่เกี่ยวกับหูเครื่องนะครับ แรงมาน่าจะดูฝาเครื่องได้พอได้อยู่ครับ มันก็คล้ายๆกันนะ หก บี สิบเจ็ด กับ หก บี สิบหก อ่ะ ก็พยายามถ่ายให้นิ่งที่สุดครับสำหรับผมบางทีอาจจะดูท่าแปลกๆนะโชเฟอร์บางบักฮานี่มันคือกงจงแท้โชเฟอร์สิบา <laughs> มันกงจงเลยเนาะมันหย่านกล่องมันสั้นนะ เอาเทหายเหมือนเดิมครับ โอ้เป็นคนชอบปีนตะเด็ โอ้มาดูคุณปู่ อยู่ดีๆก็ฮาครับเนี่ยคุณปู่ โอ้ มาแรงมากครับ ไงกุ๊บเลยวะต่อควนไหม มาถอยมาคุณปู่ เดี๋ยวหักศอกเลยครับ เออ เอาคุณปู่เอาอีกรอบนึงคุณปู่จะรอดไหมนี่ เอามาดูกันครับ คุณปู่ก็คุณปู่ก็ต้องมีแย้งๆกันบ้างแล้วครับเที่ยวนี้ ไม่เป็นไรครับมีรถพร้อมช่วย โอ้ คุณปู่คันเร่งฝืด เจ้าบ่ต้องห่วง เล่าขึ้นพ้นมาได้ดอกรถเล่า เออคุณปู่เพิ่งจะเทหายนี่แหละ เออโชว์ความแรงหน่อยคุณปู่ ว่าไง เออ รถเปล่านี้ไม่แพ้ใครครับเนี่ย <laughs> จิทะลุกำแพงเหรอ ฝาท้ายหลุดโอ้ยคุณปู่ โอ้คุณปู่ โอ้คุณบอกแล้ววันที่ห้าว่ะ เดี๋ยวสุดท้ายครับ โอ้ยเดี๋ยว อ่าดำลงก่อน <laughs> โอ้ยคนอื่นก็เลยอดเข้าเลยครับเนี่ย บอกแล้วว่าคุณปู่สายฮาปะ โอ้ยเดี๋ยว คนอื่นหมุน เขาเทนู่นหมดแล้ว โอ้ ทางนี้ก็จะ แป้งแยงยุ่งสีได้ปะเนี่ย ขนาดเล่าก็ยังหัวควันอยู่ควางเนาะ โอ้คุณปู่ เป็นจังได้หรอบัดนี้ก็ถ่าย เอา ขึ้นกับบ่ได้บัดนี้ โอ้ น่าจะเข้าเกียร์ผิดครับ โอ้คุณปู่ โอ้ยดีแล้วแหละ คุณปู่ว่าคือบติดจักหน่อยนะโอ้ดีแล้วแหละที่มันหลุดให้เห็นครับ กลัวมันจะไปอันนั้นข้างทางแล้ว กลางทางนะครับ มันจะโดนคนอื่นได้ครับถ้ามันเป็นกลางทาง โอ้อันตราย อันตรายอันตรายฝั่งนี้ก็บี้แล้ว หูฝั่งนี้นะ โอ้บรองใส่มาหรอกคุณปู่ ไปว่า ถอดทิมรถกับบ้า ฝาถ่ายอ่ะ
นี่ไหม
โอ้ คุณปู่ โอ้
มาใส่ยังที่อยู่ล่ะถ้าว่าไม่หู ฮะ โอ้ยมัดใส่อะไร เดี๋ยวมันขาดจริงแรงเลย
โอ้อ่ะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ คุณปู่ก็มัดไปครับ น่าจะได้อยู่